นะฮะลองไลฟ์ใหม่ดู
ดูดิ
เพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าเอ๊ะมันเตือนพี่เปล่าเพราะพี่
ไม่เตือน
ไม่เตือนเลยอะไลฟ์ฉันไม่เคยเตือนใครทั้งสิ้น
ได้แต่ปกติเตือน
มุกว่ามันไม่แฟร์เลยอะ
อ่ะเตือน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 
เตือนเหรอเข้ามาดูสิปั่นวิว
แต่รอบเนี้ยไม่ดูไม่ได้เตือนนะ
ปั่นวิว รอบแรกไม่เตือนใช่เปล่า
รอบแรกอะเตือนแต่รอบเนี้ยไม่เตือน อ่ะมาเตือนละเพิ่งมารอบแรกก็เตือน
เหรอ อะ ต้องปิดเสียงไว้ด้วย
เนี่ยเดี๋ยวเตือนเตือน
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านเซไคโนะ Yamachan เซไคโนะ Yamachan เนาะ
อ้าวทำไมฉันดูไม่มีหนึ่งอ่ะ
หนึ่งคืออะไร
ไม่ต้องขึ้นหนึ่งที่เธอปะขึ้นกี่คน
ไม่ขึ้น
เนี่ยศูนย์อยู่เลย
ไม่เป็นไร อ้าวมาแล้วขึ้นแล้ว ตอนนี้นะครับอยู่ที่
สองสอง
เซไคโนะ Yamachan เนาะ ซึ่งอันนี้ให้ดูร้าน เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นคือเรามาเพื่อกินไก่ทอดย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายคนไม่รู้ว่าหลายเกี่ยวว่าหลายคน
แต่ถ้าพริกเกลือ
ไก่ทอดพริกเกลือไก่ทอด Yamachan ต้นตำรับคืออันนี้ที่เรามาเพื่อกิน
ใช่ นาโกย่าของนาโกย่า
แล้วก็นี่คิชิเมนนะครับคิชิเมนอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพลิกกล้องเลยแล้วกันเพื่อจะให้เห็นชัดๆ อันนี้เมื่อกี้แบบไลฟ์แล้วไม่มีคนก็เลยงงเกิดอะไรขึ้นนี่เรามากินนี้นะครับ ดูซะ จึกๆๆนี่ไก่ทอดยามาจัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหา
แล้วก็นี่ด้วยคิชิเมนเย็นนะครับที่อยากกินมากๆเลยรวมไปถึงเราสั่งอะไรอีกนะ สลัดมันฝรั่ง ด้วย3อย่าง นะฮะอยู่ดีวันนี้ก็คืออาจจะเพราะดูเนี่ยอะไรนะ East Maruoi แล้วก็รู้สึกว่าอยากกินจังอยากกินอะไรแบบ East Maruoi เขากิน กินอะไรนะ พิซซ่าแล้วเขาพูดถึงไก่ แค่นั้นเลย แล้วอยู่ดีก็อย่างเงี้ย อยากกินอะไรเค็มๆชูรสชูรสหน่อยอะไรเงี้ย เพราะเรารู้สึกได้ว่าไก่เขาจะมีความชูรสอย่างงี้อยู่ก็เลยรู้สึกว่าเจอกันหน่อย ก็เลยแวะมานะร้านอยู่ตรงซอยสุขุมวิท39เนาะอยู่ ใกล้ๆห้างสวัสดีครับพี่กบ Good evening นะครับกินอะไรกันหรือยัง พี่อยากกินแตงกวาอะไรพวกนี้ด้วย
อุ๊ย มันไม่มี
แล้วพี่ก็พกไบโอบะมาเผื่อได้กินกับอะไร
<laughs> ความชอบไง
เตรียมไว้ที่บ้าน
เอ้ยฉันนึกว่าเธอไม่ใช้เมื่อกี้มันยังเต็มอยู่แต่แค่แบบ
ฉันทาไว้
ของเธอกี่คน
3 คน
เธอเออสามคนถูกปะ
ชอบกินบังคาระร้านข้างๆเอออ๋อบะไอ้ราเมงใช่เปล่า เออไม่เคยลองเหมือนเคยลองครั้งหนึ่งเปล่า
ใคร
บังคาระอะเหมือนเราเคยกินครั้งหนึ่งเปล่าตอนอัดเสียงอาเจ้าเอยอะ
ที่นู่นเนี่ย
ใช่ เนาะ
ที่มีกระเทียมมีอะไร
ใช่ๆๆๆที่มีกระเทียม
เธอเราสามารถที่จะหลีได้ป่ะ
ที่มีกระเทียมทุกร้าน ได้หรี่อะไร
เราจะเข้าไปสั่งยา
ได้สิ
สั่งยาว่ะ <laughs> หลีจอง
หรี่อะไรอะ สวัสดีค่ะพี่ระพีกับพี่กบสวัสดีค่ะอร่อยมาก
สวัสดีค่ะใครนะ
ใช่พี่กบพี่กบ เคโรพี่กบเคโร
อ๋อเดี๋ยวนางจะไปดูเธอด้วย
เออเลิศมากพี่กบเป็นคนดี ขอให้ผลอานิสงส์บุญกุศลส่งผล ให้ได้ สิ่งที่ต้องการในชีวิตร่ำรวย26นะครับ26เรามีร้องเพลงสวัสดีนุ้ยฮัลโหล ตอนนี้รู้ว่านุ้ยเหงาก็เลยมาไลฟ์อยู่เป็นเพื่อน กินโชว์ด้วย อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบว่าชอบมากและอยากทำมากคือการไลฟ์กิน ที่ตัวแทนไปแล้วทำบุญร่วมชาตินุ้ยมาได้นะไม่ติด
ติดฉันติด
อ๋อเหรอติดเหรอ
ติด
มาได้ เพราะตอนนี้เขาได้ประกาศให้ใช้ชีวิตปกติแล้ว นี่ฉันลืมกระทั่งแอลกอฮอล์เลยเหรอ
มีจะมีอีกอันหนึ่งไงเราเห็นเธอหยอดลงไป อ่ะ
ไม่รู้ว่าจำไม่ได้หรอก
อ๋อเธอมีแล้วไง ขอบคุณนะคะ
จานแรกมาแล้วนะนุ้ยบอกอย่าเลย
อุ๊ยอันนี้ก็น่ากิน
ดูก่อน อันนี้นะครับสิ่งแรกนี่ที่นำเสนอเลย สลัดมันฝรั่ง นี่สลัดมันฝรั่ง เป็นสลัดมันฝรั่งที่
อ๋อมันเป็นหม่าล่าแบบ
น่าจะอร่อย นะครับเดี๋ยวจะลองรับประทานดูขออนุญาตเช็ดมือด้วยผ้าเปียก Yamachan ก่อนนะ เราจะมาอยู่ด้วยกันและกินด้วยกันนะฮะอาจจะพูดไม่ค่อยเยอะเพราะเรากินเราพูดไปก็จะดูมารยาทไม่ดีเนาะเพราะเราเป็นคนต้องกินเบาๆกิน Yamachan ทีไรเมาทุกทีไม่รู้ไม่เคยกินเบียร์เลยอะไม่กินไม่ได้อะอยากกินเบียร์แบบเก่งๆอะเข้าใจเปล่า เห็นเพื่อนกินแล้วอยากกินมาก
เออดูน่ากินนะที่เธอชอบ
แซลมอนซีซาร์
อืม
อยากกินเบียร์เก่งๆมากเมื่อกลางวันพี่กบไปไหนมาไม่เห็นเข้ามาดูเลยเข้ามาเปล่าไม่ได้เข้า เข้ามาไม่ทัน มันต้องพูดอย่างงี้นะคะอากิไตชิมัสเปล่า ใช่เปล่าวะ
ใช่ไหม
อากิไตชิมัสนี่
เออมีปลา เออ
อืม ความละมุนอยู่
ค่ะ
อืม
ว้าวน่ากินอุ้ยแต่ทำไมไม่มีเนี้ยเราต้องราดเองเหรอ
ใช่
เธอคีบตรงนี้ออก เบาๆอืม แล้วก็ใส่อันนี้นะกินด้วยกัน เธอใส่อันนี้ไป ซอสตัวไหนไม่รู้เธอระวังตัวหวาน
ถามไม่
ฮะ ดมก็ได้ นอกจากอันนี้น่าจะเป็นเปรี้ยว อันนี้โชยุ
เอาให้ ให้นี้
ขอบใจจ้ะ
ทำไมอร่อยมาก อืม อืม ที่นี่ก็จะแบบ มายองเนส อร่อยดี ไม่รู้รสไม่ค่อยเหมือน QP เท่าไหร่อ่ะ
นี่ไงมาละ อันนี้คือโชยุใช่ไหมคะแล้วเนี้ยค่ะ
มาแล้ว
อันนี้เป็นซอสคุโรหวานเปรี้ยวค่ะ
อ๋อหวานเปรี้ยว
แล้วเราใช้อะไรเทคะ
น่าโชยุ โอ้น่ากินโอ้ นี่ของฉันถูกป่ะ
ให้ดูของพี่นะพี่พี่สั่งมาเป็น เนี่ยเส้นมันน่ากินมากถ้าดูสิ
ก็กินด้วยกันนี่ไงเขา
ไม่ใช่เอาแบบเย็นมา
ก็แบ่งกันไงแชร์ริ่ง รู้จักป่ะแบ่งปันแบ่งปัน
ไม่ I don't share food เก๋ๆ
อ้าวอ้าวอ้าว
อยากกินมากอร่อยอ่ะแค่ยังไม่ได้กินก็อร่อยละ กินไหม
กิน
อุ้ยเกิดเข้ามาแล้ว
อุ้ยนี่ไง ไก่ทอดไก่พริกเกลือ
ไฮไลท์ค่ะ ไก่ทอด Yamachan เป็นพริกกับพริก พริกไทยขาวเกลือ และ ผงนัว
ผงนัว ถูกต้องนะครับ
ขออนุญาตใช้มือนะคะขออนุญาตใช้มือเลย
ต้องมือไหมถึงจะอร่อย ขออนุญาตราดไอ้นี้ด้วย ฮะ ต้องบีบเหรอ เออ ค่ะขอบคุณค่ะอุ้ยพี่พีทมันไม่เปิดเหรอ
ให้บีบ
มันไม่ออกเหรอ อันนี้ของพี่พีทมาแล้วอุ๊ยโอเค มาแล้วจ้ะ
เค็ม
ชิงชิง
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่ง
ชิงชัย ชิงชัย อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษ
ขอ ขออนุญาตโชว์นะคะ นี่ อันนี้เป็นแบบ บะหมี่เย็นบะหมี่เย็น ใครเรียกบะหมี่บ้างอ่ะมีไหม มีใครเรียกบะหมี่บ้างนี่บะหมี่เย็นกับไก่ทอด สองอย่างที่รสมากๆ
ขอตะเกียบคู่หนึ่งได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ฉันขอแอบใส่ไปก่อน <chuckles> โคตรชอบ
จะร้องไห้เลยอ่ะ
อร่อยใช่ป่ะ
มันเป็นรสที่อยากกินตอนนี้ เคยเป็นไหมครับแบบว่าเวลาแบบอยากกินอะไรสักอย่างแล้วนึกรสไม่ออกว่าอยากกินรสอะไรอันนี้แหละเป็นรสที่เรารู้สึกว่าอยากกินวันนี้เราได้กิน
รสที่โหยหา รสที่โปรดปราน
ไม่พี่จำจริงๆจำไม่ได้นะว่ารสชาติเขาเป็นยังไง
นักคอม จำได้แต่ชูรสใช่
อืม
จำได้แต่ชูรส หอมจังอ้าวเธอจะเดี๋ยวเธออย่าไปกินถูกใบแล้วกัน
ฮะ
ให้เธอชิมเขาแบ่ง เผื่อมันร้อนๆมันจะได้ไม่
โปรดปรานไหม
สบายใจ นี่ไงของเธอก็เป็นเส้นใหญ่เหมือนกัน
ใช่อ่ะ สุดฤทธิ์ไหม มันสุดฤทธิ์ไหมล่ะเธอดูสิ ดูความแบบความเปิดเปื้อนนี่ beauty blogger อืม
อืม
แมงวัน คนต้องเข้ามาดูว่าปีนี้เขามากินอะไรเนี่ย
อืม
ไม่ได้กินไก่นะครับ ไก่ Yamachan
ตักรอบเดียวก็จะหมดถ้วยจะเต็มถ้วยแล้วอะ
อยากชิมแค่ซุป
อ้าว น่าจะหวานหวานหน่อยเลย
โอเค พอได้
เพราะว่าสีมันแบบ ทรงหวาน
อันนี้นะครับจะลองกินไอตัวที่มัน เขาเป็นเส้นใหญ่อะมันน่ากินน่ะเนี่ยแบบเห็นในรูปปุ๊บแล้วก็แบบ อยากมาก มีความต้องการ มีความต้องการรสชาติ
ของเธอเห็นไหม
หัวเราะอะไรกัน ใครพูดอะไรมา ไม่มีอะไรน้ำตาไหลเค็มๆไหมใช่ครับจบ เค็ม เส้นสด เขามีกระเทียมไหม
ก็เอาไหม โทษนะคะ
มีกระเทียมบดไหมฮะ งั้นขอขิงบดได้ไหม
No
ขิงบดอ่ะ กับวาซาบิ
เนี่ยถึงบอกตรงนี้ไปก่อนหน่อยหนึ่งได้
ไม่
ไอเนี่ย ร้านตรง นิฮอนมุระ ชนะเลิศ เต้าหู้อะ
อืม เราว่าเส้นมันดีนะแต่แบบ ตัวรส ซีซุปไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เส้นน่ะน่ารัก ขอบคุณครับ อุ้ยเธอน่ารักมากดูวาซาบิสิ
หนอนนอน
ไปในรูปแบบน่ารักเหมือนหนอน
หนอน
น่ารักมาก คือแล้วแบบตัวเส้นยังไม่ค่อยจึ้งแบบเอ้ยตัวเส้นจึ้งแต่ซุปไม่จึ้งว่ะไม่แบบไม่กรีด สกรีมว่าแบบ
เส้นหนึบดี
อร่อยมากเนี่ย
ไม่หนึบมาก
ไม่ เนาะ แต่เส้นพอได้เนาะแบบหนึบหนึบ
เส้นหนึบ
มีความหนึบมีความแบบว่า คือถามว่าคุ้มจะคุ้มให้การกินแล้วอ้วนไหม ไม่ พูดตรงๆ เราคาดหวังให้มันเป็นแบบซุปปลาแห้งกว่านี้ แบบไอ้นี่ แต่ร้านไก่ทอดเข้าใจจริงพี่กบพูดถูก จริงของพี่กบค่ะ เพราะมันเป็นร้านไก่ทอดเออใช่ว่ะเราก็แบบไปคาดหวังกับทางอื่นได้ไง
ไปกินข้างหลัง
เพราะไก่ทอดเขา number one อยู่แล้ว
ก็ไปกินข้างหลังไงถ้าจะให้แบบ
ก็ต้องไปกินนี่บังคาระ
วันนี้ยังไม่อร่อย
อืม
เนี่ยก็ยังไม่อร่อย
ไม่เลิศหรอ
ถูก ตรง ฮอมูระใช่ปะ
ไม่กรี๊ดเท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชม สวัสดีครับ ก็คืออย่างที่บอกว่าอันเนี้ยคือ number one จริงๆรสชาติที่โหยหา ที่แท้ทรู รสชาติมันมา
วากาเมะเขาใหญ่ดี แบบเป็นใบอ่ะ
ก็คือถ้าพรุ่งนี้มากินก็คือกินไก่ทอดอีกรอบอ่ะ อ้าว อ๋อนึกว่าไก่หาย
ไม่ หายไปไหนอะ
แล้วพี่ขโมยไปเมื่อกี้
<laughs> นิสัย
หายมาแล้วเหมือนหายไปชิ้นนึงป่าวะ
งกกิน นิสัย
แล้วก็เอ๊ะ รู้ว่ามันมัง
<laughs> โชคดีไป
แล้วไงผมว่า
ไม่งั้นกลายเป็นโจรแล้วเนี่ย
ไก่ฉันหายไปไหน อืม มันอร่อยพี่กบอร่อยมาก นี่เป็นคนกินตะกะมากกินแบบสกปรกใช่ไหม เรารู้สึกจริงนะเมื่อกี้ตกใจจริงว่าเอ๊ะ จำเดินไปตลาดดูแต่ภาพไม่ค่อยได้ยิน แต่ใบ เป็นละลายซับเหรอครับพี่กบ ใช่ไหมพี่กบต้องทำอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
อะไรนะ
พี่กบต้องทำอยู่ตรงละลายซับใช่ไหม
สีลมมั้งแถวนั้น
ใช่ไหมละลายซับไง
อืม
สาขาใหญ่ไง เหนียวไก่อ๋อ อ๋อ โอเคสับสน อ๋อบอกว่าเป็นไปตลาดอ๋อ พี่กบเสียงคอมเพล็กซ์ ไม่ทำตรงนั้นน่ะ มันย้ายสาขาเหรอ เราอยากกินไก่อีกเซตหนึ่งเลยอะทำไงดีอะ
อะไรนะ
มันเยอะไปอะ
เธอก็ไม่ต้องกินปีกล่างดิ
ไม่เอาเสียดาย
ก็เอากลับบ้าน
ไม่ใช่หมายถึงว่า
ไม่เยอะหรอก เธอก็หยุดกินเส้นได้แล้ว เพราะไม่มีแล้วสั่งไก่อีกที่หนึ่งแค่นั้น
เหรอ
อืม เมื่อกี้เธอสั่งที่เล็กใช่
มันมีที่มันมีจากอย่างนี้
อ๋อโอเคเอาเลยไหมล่ะจะได้ไม่ต้องรอ
เซตละห้า แป๊บนึงขอแท้ก่อน
เดี๋ยวรอแล้วไม่ต่อเนื่องไง
ขอไก่อีกหนึ่งครับ ไก่ หนึ่งครับ อุ้ย
อะไร
กระถ่ายออกฤทธิ์
อ้าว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 
ไม่ได้นะยุ้ยไม่ได้นะวิ
วีไม่ได้นะจ๊ะงานนี้ใหญ่เลยนะจ๊ะ <laughs> ใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยนะ อืม ยังไงกับมัน
หมด เอามาพุ่มพูดไม่ได้พี่กบ กินคนเดียว จะดูไม่ดี ต้องมีเพื่อนอะ ตัว
ทำไมนะ
ไม่ไปพี่บอกว่าสั่งแบบว่าเป็นแบบในรูปเลย
<laughs>
พูนๆอะไรเงี้ย ก็จะดูแบบว่าไม่ได้ไงภาพลักษณ์จะดูแบบเป็นคนกินกิน
มีแต่คนนั่งเป็นเพื่อนแต่ไม่มีคนกินเป็นเพื่อน่
ใช
อ่ะแต่ถ้าพี่กินพี่ก็ไม่กินไม่ชอบกินนะไก่ปีก
ก็เนี่ยวันไหนวันไหนเนี่ยมาลงมากรุงเทพเนี่ยอ้อมาอย่างเงี้ย นุ้ยหายป่วยพี่กบมาเนี่ยแบบเป็กมาชวนมากิน
ชื่ออะไรนะที่อยู่เพชรบูรณ์ด้วย
พี่หรอ
เออนางอยากมาอยู่
พี่อุ๋ยด้วยหายไปไหนไม่รู้ เออพี่อุ๋ยหายไปไหนอะรู้ปะ คุณอุ๋ยคุณอุ๋ย
เอ้างงแล้วมึงยังไง
ปูอีก พี่ขวัญอีก
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สรุปนี่คืออะไรเดี๋ยวแป๊บนึง นั่งไหนนั่งไหนมา
ทำอะไรอ่ะน่าดู
โอ้ ไม่ใช่ ไม่ได้
อะไรไม่รู้
อาจจะพี่นี่แหละ
อยากกินอะ
กินเลย
ไม่ใช่อยากกินไก่ รู้สึกแบบ เส้นไม่จึ้ง
จึ้งจึ้งจึ้ง
ไม่เส้นจึ้งเอาใหม่น้ำซุปไม่จึ้ง
อืม เมื่อก่อนเป็นอร่อยกว่า
แล้วมันลดความ appetize เข้าไปเนาะถ้าซุปมันไม่เลิศอ่ะ มันน่าจะแบบ ถ้าซุปแนะนำนะฮะให้ไปซื้อแบบสำเร็จมาใช้จะเลิศมาก
อืม อืม อยากไปดูเลยอ่ะ เผื่อมีกีตาร์ เดี๋ยวไปดูจะซื้อกีตาร์มาใส่
เราจะพีคมากถ้าเจอกีตาร์ที่ขโมยเรามา
ฉันซื้อเลย
ตัวละ400,000นะ
ฉันใช่แต่ถ้าจะเอามาขายที่นี่ไม่น่าจะถึง
ตัวนั้นนะนี่เคยโดนขโมยขึ้นบ้าน แล้วกีตาร์ตัวที่หายไปอ่ะ เป็นมีอยู่แค่2ตัวในประเทศไทย น้ำตาไหลเลยค่ะ ซอยเวอร์
อืม วันนี้ไปดู
โอเค เดี๋ยวไปแล้วนะคะ
อันนั้น
เดี๋ยวขอไปกินไก่ก่อน love you นะ
มันเป็นแบบว่า
ขอพี่ขวัญเลี้ยงหลานกูอยู่ราชบุรี งงแล้ว
ต้องพาหลานมาด้วย
ได้พามา Goodbye love you.